ก็ต้องขอสวัสดีนะครับผม วันนี้จรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมก็พาทุกท่านมาชมบ้านนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดิน นะครับผมอยู่ที่ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนี่เป็นบ้านที่ติดถนนคอนกรีตนะครับผมติดถนนคอนกรีตเลยนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านบัวแดงเพื่อนตรงนั้นนะครับตรงนั้นเป็นโรงเรียนบ้านบัวแดง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านเรา นะครับตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับผมแล้วก็เข้าไปในซอยบ้านเราประมาณสัก20 เมตรได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไป ดูในบ้านกัน นี่พามาชมบรรยากาศ บ้านไร่บ้านสวนนะครับผมที่ตำบล ห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดินที่ เป็นบ้านหลัง ก็หลังพออยู่ได้นะครับผมมีทั้งหมด5ห้องด้วยกันข้างในบ้านนะครับผมเป็นบ้านสวยๆเลยนะครับผมเป็นบ้านปูนนะครับหลังนี้ นะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของถนนนะครับทางเข้า บ้านเรานะครับผมมีพื้นที่กว้างขวางนะ169 ตารางวาเพื่อนนะครับผม169 ตารางวานะครับผมกับราคาแค่1,300,000 บาทนะครับผม1,300,000 บาทนะครับผม ฟรีค่าโอนให้อีกต่างหากนี่เป็นบ้านหลังนี้เลยนะครับตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านบัวแดงเพื่อนนะครับผมตรงนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านบัวแดงเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลย นะครับ169 ตารางวานะครับ169 ตารางวากับราคา1,300,000 บาทนะครับผม1,300,000 บาทนะครับผมเป็นบ้าน ผมดูได้เลยนะครับผมท่านใดที่จะต้องการหาบ้านที่เป็นแนวบ้านสวนแบบนี้ นะครับผมพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผมไม่มีมลพิษนะครับผมไม่มีมลพิษไม่มีโรงงาน นะฮะ นี่ให้ชมนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับ169 ตารางวานะครับกับราคา1,300,000 บาทเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราเพื่อนเนี่ยตรงที่รถผมจอดอยู่เนี่ย อ๋อเป็นพื้นที่ของเราหมดเลยนะครับผม169 ตารางวานะเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับตรงนี้ก็เพิ่งเจ้าของเพิ่งสร้างใหม่ๆเนาะตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับผม นี่เป็นบ้าน พร้อมที่ดินที่ดินพร้อมบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนหน้าบ้านกันส่วนหน้าบ้านส่วนในบ้านแล้วก็ส่วนข้างและส่วนหลังบ้านกันนะครับผม นี่ให้ชมนะที่ดิน บ้านพร้อมที่แบบทุกท่านได้อยู่อาศัยได้เลยนะครับบ้านหลังนี้อยู่อาศัยได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาปรับไม่ต้องมาปรุงอะไรอีกแล้วนะครับตอนนี้เจ้าของเขาก็อยู่อาศัยได้เลยอยู่อาศัยเลยนะครับผมนี่ให้ชมนะครับผมบ้านพร้อมที่ดินนะครับผม169 ตารางวานะครับกับราคา 1,300,000 บาทนะครับผม1,300,000 บาทนะครับผมที่ตำบล ห้วยหมอนทองนะครับตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครตรงนี้จะเป็นส่วนของข้างบ้านนะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้างบ้านนะครับผม นี่ตัวบ้านก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมบ้านก็ใช้ได้นะครับเหมาะกับการ อยู่อาศัยได้เลยนะท่านใดที่มีปัญหานะครับผมอยาก จะแบบยื่นกู้แบงก์อะไรเงี้ยทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมก็ยินดีนะครับผมที่จะ ให้บริการเนาะมีบริการยื่นกู้ให้กับทางลูกค้าด้วย นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะครับผมว่าจะ สวยสดงดงามขนาดไหนนี่ให้ชมกันนะให้ชมนะครับเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับผม เป็นบ้านพร้อมที่ดินนี่ให้ดูบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในตัวบ้านเนาะนี่ก็เป็นคือก็มีห้องหลายห้องนะทางเจ้าของบอกมีอยู่5ห้องด้วยกันนะครับผมมีอยู่5ห้องด้วยกันมี1ห้องครัว1ห้องน้ำเนาะและห้องนอนอีก5ห้อง5ห้องด้วยกัน นะครับผม นี่ให้ชมนะครับที่ตำบล ห้วยหมอนทองนะครับผมตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นะครับผมห้องครัวจะอยู่ด้านในเพื่อนนะห้องครัวจะอยู่ด้านในตรงนี้เป็นตัวบ้านนะครับผมตรงนี้เป็นตัวบ้าน เนาะที่ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับห้องครัวจะอยู่ด้านในโน่น นะครับผมนี่มีทั้งหมดด้วยกัน5ห้องนะครับผม5ห้องด้วยกันโอ้โหกว้างขวางเลยเข้ามาข้างในนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมห้องครัวตรงนี้ก็เป็นในส่วนของทาง ตัวบ้านนะครับผมนี่ ในตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมห้องครัว1ห้องครัวนะครับผม1ห้องน้ำ5ห้องนอนนะครับผม คือเราสามารถปรับเป็นห้องนอนได้เลยนะครับผมสามารถปรับ เป็นห้องนอนได้นะครับผมมีหลายห้องด้วยกันตรงนี้นะครับผมกว้างขวางเนาะกว้างขวางนะครับผมสะดวกสบายเหมาะกับท่านที่แบบต้องการหาบ้านนะสักหลังหนึ่งแบบไม่ต้องมาปรับไม่ต้องมาปรุงอะไรนะครับผมก็มาอยู่อาศัยได้เลยนะครับผมที่ตำบลห้วยหมอนทองนะครับผมตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมเป็นบ้านกว้างขวางเลยนะพื้นคือ169ตารางวานะครับผม169ตารางวาเนี้ยกว้างขวางนะเพียงพอเลยอะนะครับผมโหจอดรถได้สบายเลยนะจะต่อเติมหรือจะปรับปรุงโหก็ได้หมดเลยนะกับราคาแค่ 1,300,000 บาทนะครับเจ้าของออกค่าโอนให้ถึงหาก เจ้าของดูแลค่าโอนให้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการบ้านเนาะเป็นบรรยากาศของบ้านสวนนะครับที่ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็ทักเข้ามานะครับผมทักเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาสอบถามนะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันกับจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับยินดีให้บริการยินดีที่จะให้ข้อมูลนะครับผมแบบซื่อสัตย์ชัดเจนและตรงไปตรงมานะครับผมท่านใดที่ต้องการบ้านนะครับผมเป็นบ้านพร้อมที่ดินสักหนึ่งหลังเนาะ169ตารางวา นะครับผมกับราคา 1,300,000 บาทนะครับผมอยู่ที่ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับมีบริการนะครับบริการยื่นกู้ให้ลูกค้าด้วยเนาะท่านใดที่แบบว่าจะยื่นกู้แบงก์ยื่นอะไรเงี้ยก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจรูญศักดิ์ขายที่ดินก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม